สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ กับคลิปสหายฟิชชิ่งรีวิวนะครับ วันนี้อยู่กับซีรีส์ของรอก AIRGEAR Spiral นะครับ วันนี้มาเช็คระบบภายในกันนะครับ กับคลิป Internal Component นะครับน้าหนวดจะพาไปผ่ารอกนะครับสำหรับเจ้า AIRGEAR Spiral ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปครับไปชมกัน มาครับวัยรุ่นเรามาดูรายละเอียดภายในของเจ้า AIRGEAR Spiral กันเลยนะครับ มาเริ่มที่ด้านซ้ายเลยนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นแขนหมุนนะครับ ซึ่งวัสดุนั่นก็คืออลูมิเนียมนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวแขนหมุนเนี่ยก็จะเป็นตัว knob นะก็จะเป็น knob ยาง อี วี เอ นะครับ แล้วก็สามารถนะครับเปลี่ยน knob ได้ด้วยนะครับ ใครจะหา knob แต่งมาใส่ก็ได้นะครับ ที่ตัว knob เนี่ยนะครับก็จะมีลูกปืนนะครับข้างละหนึ่งลูกนั่นเองนะครับ นี่ก็คือลูกปืนของตัว knob นะครับนี่นะครับ หรือใครจะอัปเกรดก็ได้นะครับ อัปเกรดตัวบูชตัวนี้นะครับของตัว knob แต่ละข้างนะครับ ให้เป็นลูกปืนก็ได้นะครับ นี่คือ knob ของเจ้า AIRGEAR Spiral นะครับ ไล่ลงมานะครับก็จะมีแหวนรองนะครับ ก่อนที่จะถึง Star Deck นะครับหนึ่งตัว ตัวนี้ก็เป็น Star Deck นะครับ รูปทรงดาวห้าแฉกนะครับ นี่ตรงแกนกลางนะครับ ตรงตัวเกลียวตรงนี้นะครับ เป็นงานทองเหลืองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นั่นเองนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแหวนสปริงนะครับ รวมไปถึงตัวคลิกเสียงนะครับสำหรับ Star Deck นะครับ แล้วก็มีแหวนรองใต้คลิกเสียงอีกหนึ่งอันนั่นเองครับ มาต่อกันที่แถวถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝาปรับคอน spool นะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีน่าจะเป็นแผ่นกราไฟต์นะรองอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวรองการเสียดสีของตัวแกน spool ที่จะมาเสียดสีกับตัวฝาปรับคอน spool นั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่มีคลิกเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นบูชนะครับที่สวมกับเสานะครับ นี่นะครับสวมกับเสาจะใช้ควบคู่กันกับเจ้าตัวลูกปืนกันกลับนะครับ ลูกปืนกันกลับตัวนี้ค่อนข้างพิเศษนะครับ เป็นในรูปแบบลูกปืนกันกลับที่ค่อนข้างมีมาตรฐานเลยนะครับ ให้ของดีมาเลยแบบ สิบ เม็ดนะครับ โดยปกติที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ยก็จะใช้แบบ หก เม็ดนะครับ แต่เจ้า AIRGEAR Spiral ตัวนี้เลือกใช้แบบลูกปืนกันกลับแบบ สิบ เม็ดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนกระจังหน้านะครับ ชิ้นส่วนกระจังหน้าของเจ้า AIRGEAR Spiral เนี่ยก็ต้องมีน็อตนะครับขันไว้สองด้านนะครับ เวลาจะถอดออกก็ต้องถอดน็อตออกด้วยนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนั่นเองนี่นะครับ ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ตอนคลิปเปิดกล่องก็ได้ดูรายละเอียดเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้าหนวดถอดลูกปืนออกมานะครับ วัดขนาดให้เรียบร้อยนะครับ ด้านใต้ของลูกปืนนะครับ ก็จะมีแผ่นกราไฟต์นั่นแหละนะครับ เอาไว้รองการเสียดสีที่ตัวแกน spool ด้วยนั่นเองนะครับ ใส่จระบีมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกปืนนะครับที่ด้าน ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กเนี่ยก็จะเป็นขนาดสามคูณสิบคูณสี่นั่นเองนะครับนี่สำหรับใครที่อยากอัปเกรดก็ไปหาดูได้นะครับนั่นก็เป็นด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับมาต่อกันที่ spool นะครับตัวนี้เป็น spool แกนยาวนะครับ เอ็น เค spool นั่นเองที่ตัว spool เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของ capacity การจุสายบอกไว้อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดวัดขนาด spool ให้นะครับว่าขนาดของ spool เนี่ย diameter อยู่ที่ สามสิบสี่มิลลิเมตรนะครับนี่ส่วนหน้ากว้างนะครับของ spool ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็นะครับความยาวแกน spool ทั้งหมดโดยรวมนะครับความยาวแกน spool นะครับอยู่ที่หกสิบสองมิลลิเมตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสเปคของตัว spool นะครับของเจ้า AIRGEAR Spiral สำหรับลูกปืนนะครับลูกปืนที่แกน spool เนี่ยนะครับนั้นหนวดได้ถอดออกมาเรียบร้อยวัดขนาดให้เรียบร้อยนะครับสเปคของมันนะครับก็คือห้าคูณสิบเอ็ดคูณสี่นั่นเองนะครับใครที่อยากหาอัปเกรดนะครับทั้งสองลูกนี้นะครับที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กแล้วก็ที่แกน spool ก็สามารถจัดได้เลยครับต่อไปเป็นชุดเฟรมกลางนะครับชุดเฟรมกลางนี่วัสดุก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับรวมไปถึงตัวแป้นกดด้วยนะครับแป้นกด free spool นะครับก็โดยรายละเอียดเนี่ยการเก็บงานค่อนข้างมีมาตรฐานเลยนะครับเก็บงานเรียบร้อยดีมากนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยนะครับชุดขาเตะของแป้นกด free spool ต่างๆเนี่ยนะครับตัวนี้ค่อนข้างให้งานมาดีเลยนะครับทั่วๆไปที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นงานพลาสติกใช่ไหมครับแต่สำหรับเจ้าตัวนี้นะเป็นงานโลหะมาเลยนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนรวมไปถึงขาเตะตัวนี้ด้วยนะครับขาเตะปลดล็อกแป้นแป้นกด free spool นั่นเองเนี่ยนะครับทั้งเซตเนี้ยนะครับเป็นงานโลหะทั้งหมดเลยนะครับถือว่าแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ สปริงนะครับสปริงปีกกาสำหรับชุดแป้นกด free spool นะครับให้มาสองตัวสองตำแหน่งนะครับโดยมีความพิเศษที่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสปริงโดยปกติเราจะเห็นใส่กลับด้านกันนะครับก็คือว่ามันจะอยู่ด้านในนั่นเองนะครับแต่ตัวนี้นะครับสามารถถอดจากด้านนอกได้เลยนะครับเพราะว่ามีบูชนะครับสวมไว้ด้วยเป็นบูชทองเหลืองนะครับแล้วก็ใช้สปริงตัวนี้นะครับติดตั้งเข้าไปบริเวณนี้นั่นเองนะครับนี่ก็คือชุดเฟรมกลางครับที่ค่อนข้างจะพิเศษเลยแหละนะสำหรับน้าหนวดที่เห็นเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างพิเศษเลยแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับเวลาเอาไปประกอบกับฝาห้องเกียร์มันจะมีตำแหน่งหนึ่งของฝาห้องเกียร์นะครับที่จะมากดสปริงตัวนี้แหละนะครับให้อยู่กับที่ไม่มีหลุดแน่นอนแต่อย่าเผลอไปถอดแบบว่าโดยประมาทนะครับตัวนี้กระเด้งหลุดง่ายๆนะครับถ้าถอดต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับต่อไปเป็นชุดเฟืองพีเนียนนะครับหรือว่าเมนเฟืองนั่นเองนะครับตัวนี้ให้เป็นงานทองเหลืองมานะครับน้าหนวดได้เช็ดคราบนะครับจาระบีเก่าออกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเพื่อตรวจดูสภาพนะครับของตัวเฟืองนะครับก็ถือว่าเก็บงานได้ดีเลยนะครับเรียบร้อยดีนะครับตัวเนื้อเฟืองนี่ก็สวยนะครับ แล้วก็ชุดยกตัวนี้นะครับชุดยกเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่ามีการรองเกือกม้ามาเพื่อความแข็งแรงด้วยนั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เจ้ารอก AIRGEAR Spiral เนี่ยจัดมาให้นั่นเองนะครับเพื่อความทนทานนะครับนี่คือชุดเฟือง pinion หรือว่า main เฟืองนะครับกับชุดยกนั่นเองครับมาต่อกันที่เสาแกนหมุนนะครับตัวนี้ให้มาเป็นงานอลูมิเนียมนะครับก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่รอกตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเพราะเสาตัวนี้นะครับเป็นเสาที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับแต่ว่าแฝงไปด้วยความทนทานนะรอกตัวนี้นะครับน้าหนวดไม่บรรยายถึงสรรพคุณแล้วกันนะครับเพราะว่ามี pro tester ระดับประเทศอย่างนานิกอาร์มันโดเนี่ยเป็นผู้ทดสอบอยู่แล้วนะครับล่าทั้งสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ใต้เสานะครับก็จะมีลูกปืนประคองใต้เสาอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเพื่อให้เกิดความ smooth ในการหมุนนั่นเองนะครับที่ตัวแกน spool ตัวนี้ไม่ใช่แกน spool ดิที่ตัวเสาตัวนี้นะครับก็จะมีตรงแกนมันเนี่ยนะครับก็จะมีสลักนะครับสำหรับใส่เจ้าตัวคลิกเสียงนะครับมันเป็นสลักนี่แบบนี้เลยนะครับจะค่อนข้างอันตรายในการถอดหน่อยนะครับก็คือว่าเวลาถอดต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วเวลาใส่ก็เช่นกันนะครับตัวเนี้ยหรือว่ารอกหลายๆรุ่นเนี่ยมันจะมีความพิเศษแบบนี้แหละครับนะยังไงเวลาถอดก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับมาต่อกันที่ชุดแป้นกดแล้วก็ชุดเบรกนะครับตัวนี้เป็น ชุดแป้นกดเบรกนะครับนี่นะครับก็จะเป็นแผ่นบนสุดเนี่ยมีความหนานะครับแล้วก็จะเป็นงานอลูมิเนียมน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบาตัวนี้ก็จะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็จะมีผ้าเบรกนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นผ้าเบรกตระกูล เอช ที หนึ่งร้อย นะครับหรือว่า เอช ที สองร้อย นี่แหละนะครับแต่ว่าเป็นผ้าเบรกชนิดแห้งนะครับย้ำนะครับว่าเป็นชนิดแห้งนะครับมีมาให้สามแผ่นนะครับกับขุมกำลังเบรกอยู่ที่เก้ากิโลกรัมนะครับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นชุดจานเสียงนะครับที่น้าหนวดสงสัยตอนคลิปแกะกล่องนั่นเองว่าทำไมเสียงคลิกเสียงปลาลากออกนุ่มๆนะครับเพราะว่าชุดตัวจานเสียงตัวนี้มันจะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าก็เป็นข้อสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับในกรณีความทนทานระยะยาวเนี่ยนะครับในกรณีที่ว่าต้องใช้คลิกเสียงปลาลากเยอะๆไม่มั่นใจว่ามันจะสึกหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้ตัวกรีดเสียงเนี่ยที่เราดูกันไปเนี่ยมันจะเป็นวัสดุโลหะนะครับแต่ว่าตัวแผ่นเสียงตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับที่บิ้วติดเข้าไปกับตัวแผ่นกดเบรกนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณานิดนึงนะครับด้วยชุดผ้าเบรกทั้งสามตัวนะครับที่เป็นงาน เอช ที หนึ่งร้อย เนี่ยนะครับน้าหนวดก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าระดับเก้ากิโลกรัมเนี่ยสำหรับกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเหลือๆนะครับก็ดูตัวอย่างได้นะครับจากที่นานิกอาร์มันโดเนี่ยแหละนะครับก็ได้ไปทดสอบมาทั้งหมดแล้วนะครับในการล่าชะโดอัดกันแบบว่าบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นชะโดช่อนนะครับก็เล่นมาหมดแล้วนะครับสำหรับชุดผ้าเบรกชุดนี้มาต่อกันที่เฟืองขับครับเฟืองขับตัวนี้นะครับเป็นงานอลูมิเนียมนะครับน่าจะชุบแข็งมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับออกเป็นสีตุ่นๆนิดนึงนะครับแล้วก็ การเก็บงานนะครับเก็บงานมาได้อย่างเรียบร้อยนะครับที่เห็นร่องรอยนั้นก็คือร่องรอยของจระบีเก่านะครับที่มีติดอยู่ที่เฟืองนะครับก็ถือว่าน้ำหนักเบามากนะครับก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่รอกตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับรีดน้ำหนักออกค่อนข้างเยอะนะครับแต่เฟืองตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับทนทานแน่นอนนะครับอย่างที่บอกนะครับทดสอบโดย tester ระดับประเทศอย่างนานิกอาร์มันโดนะครับ โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่ามันทนทานนะครับสำหรับเฟืองตัวนี้ถัดมานะครับเป็นผ้าเบรกอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่อยู่ด้านใต้ตัวเฟืองขับนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดจากผ้าเบรกเนี่ยก็จะเป็นเฟืองนกกระจอกที่จะไปเตะกับขานะครับแป้นกด free spool นั่นเองนะครับนี่ก็จะใช้คู่กันแบบนี้นะครับผ้าเบรกก็คนละชนิดกับตัวที่อยู่ในตัวเฟืองขับนะครับนี่นะทั้งหมดก็จะมีผ้าเบรกทั้งหมดอยู่สี่ชิ้นนะครับที่ในเฟืองขับเนี่ยมีอยู่สามชิ้นนะครับแล้วก็ใต้เฟืองขับอีกหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ด้านใต้ของเจ้าตัวเฟืองนกกระจอกตัวนี้นะครับก็จะเป็นเฟืองทดหรือว่าเฟืองที่จะไปขับเจ้าเฟืองตัวหนอนนั่นเองนะครับก็ไม่ได้ built-in ติดเข้าไปนะแต่ว่าสามารถถอดออกมาได้นะครับประกอบเข้ากับตัวเสาอยู่ด้านใต้เสานั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็นกลุ่มของเฟืองตัวหนอนนะครับนี่ก็เป็นงานโลหะนะครับก็ดูและเก็บงานค่อนข้างดีมากเลยนะครับในส่วนของเฟืองตัวหนอนตัวนี้จะไม่สามารถอัปเกรดนะครับเป็นลูกปืนได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นบูชสวมมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหัวท้ายเลยของตัวครอบเฟืองตัวหนอนนะครับมันจะเป็นบุชแบบนี้มา built-in ติดเข้ามาเลยนะครับฉะนั้นเฟืองตัวหนอนตัวนี้ยังไงก็แข็งแรงนะครับทดสอบมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับแต่ก็แอบเสียดายนะไม่สามารถอัปเกรดเป็นลูกปืนได้นั่นเองไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็แข็งแรงอยู่แล้วส่วนตัวนี้ก็เป็น line guide เซรามิกนะครับซึ่งเป็น line guide ทรงรีนะครับนี่นะครับก็มองแล้วก็แข็งแรงนั่นแหละนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวเขาควายนะครับเขาควายก็จะเป็นโลหะนะครับก็ดูและเก็บงานมาอย่างดีเลยนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับนี่ก็คือสภาพเขาควายนะครับรอกที่น้าหนวดนำมา หรือให้ชมกันเนี่ยนะครับเป็นรอกใหม่นะครับก็ทุกส่วนทุกชิ้นเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนั่นแหละนะครับมาต่อกันที่ชิ้นส่วนฝาห้องเกียร์นะครับฝาห้องเกียร์ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเก็บงานมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับที่น้าหนวดบอกไปนะครับที่ชุดเฟรมกลางนะครับเจ้า สปริงปีกาตัวนี้นะครับก็ติดตั้งแบบนี้ถ้าเรามองแบบนี้ก็ถือว่าเฮ้ยค่อนข้างเสี่ยงนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเวลาประกอบกับชุดฝาห้องเกียร์ไปนะครับมันจะมีตำแหน่งนี้นี่ตำแหน่งนี้นะครับจะไปกดอยู่บนสปริงนะครับทำให้สปริงไม่เคลื่อนที่ไปไหนแน่นอนนะครับมันจะอยู่ในตำแหน่งของมันนั่นเองนะครับที่ฝาห้องเกียร์เนี่ยก็จะมีบริเวณนี้นะครับที่เป็น จุดปรับคอน spool นะครับก็จะมีลูกปืนอยู่หนึ่งลูกนั่นเองนะครับนี่นะก็จะมีลูกปืนที่ฝาปรับคอน spool อยู่หนึ่งลูกนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะครับใช้ของเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้า AIRGEAR Spiral นะครับเวลาเปิดฝาห้องเกียร์นะครับจะมีน็อตอยู่สองชุดนะครับก็จะต้องเปิดจากภายในนะครับด้านเฟรมกลางนะครับจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับซึ่งมีขนาดยาวกว่านะครับอ่าด้านเฟรมกลางนะครับมีสองตัวแล้วก็ด้านฝาห้องเกียร์นะมีอีกสองตัวนะครับก็อาจจะต้องจดจำและสังเกตนิดนึงนะครับว่าตัวสั้นนะครับชุดคู่ตัวสั้นเนี่ยอยู่ด้านไหนนะครับชุดคู่ตัวยาวอยู่ด้านไหนอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับในการรื้อประกอบรอกเช่นกันครับมาถึงการเช็คสเปคเกี่ยวกับเรื่องของแบริ่งนะครับเจ้า AIRGEAR Spiral ตัวนี้เนี่ยแจ้งไว้ว่าสเปคแบริ่งเนี่ยก็คือหกบวกหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปนับกันนะครับก็จะมีที่แกน spool นะครับก็คือหนึ่งนะครับฝาปรับหน่วงก็คือสองนะครับใต้เสานะครับก็คือสามนะครับแล้วก็ที่ คอน spool นะครับก็คือสี่นะครับแล้วก็ที่ knob อีกสองข้างอย่างละหนึ่งนะครับก็เป็นห้ากับหกนะครับบวกหนึ่งนะครับก็คือลูกปืนกันกลับคุณภาพตัวนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นสเปคที่แจ้งมานะครับแบริ่งหกบวกหนึ่งมาครบมาเต็มครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดภายในทั้งหมดนะครับสำหรับคลิป Internal Component นะครับรีวิวผ่ารอกอุปกรณ์ภายในของเจ้ารอก AIRGEAR Spiral นั่นเองนะครับได้เห็นรายละเอียดแบบเบื้องลึกเลยนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะหนวดพาไปลื้อขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรอกตกปลาสักหนึ่งตัวนั่นเองนะครับแต่ถ้ายังไม่พอรอชมอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิปทดสอบภาคสนามเดี๋ยวจะพาไปทดสอบการใช้งานภาคสนามกันอีกครั้งนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับวันนี้ข้อมูลด้านไหนผิดพลาดประการใดลงไปนะหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานสายฟิชชิ่งทุกคนด้วยละกันนะครับวันนี้น้าหนวดกับเจ้า AIRGEAR Spiral นะครับสำหรับคลิป Internal Component นะครับผ่ารอกนะครับต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายปุ๊บ